อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษกำลังมีการ ปรับปรุงถนนนะครับทำถนนใหม่ บริเวณของถนนเส้นหลักนะครับ ถนนสองศูนย์แปดหกครับ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นบรรยากาศของการทำถนนใหม่ของอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าถนนเสร็จ ก็จะสวยงามแล้วก็การสัญจรไปมาก็จะสะดวกนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของการ ก่อสร้างถนนนะครับทำถนนใหม่ บริเวณของอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ทำยาวไปทางด้านโน้นทางหน้าที่ว่าการอำเภอ ยางชุมน้อยนะครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ